ตัว My Gymnema ต้องบอกว่าตัว Gymnema ค่ะก็คือเริ่มต้นจะมีทาง TikToker หรืออินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะคะ ชื่อแดดดี้สายเบาหวาน ก็คือเขาอะมีเป็นเบาหวานอยู่แล้ว แล้วเขาก็ได้มีโอกาสเอา Mind Kombucha ตัวขวดแก้วนะคะ ที่เป็นรส original เนี่ยไปทาน แล้วเขาก็ไปค้นหาข้อมูลก็พบว่าจริงๆตัวคอมบูชาค่ะเป็นอีกหนึ่งตัวสำหรับผู้ป่วยเบาหวานได้ด้วย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะก็มีคนกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยเบาหวาน หรือผู้ที่ต้องการระวังเกี่ยวกับเรื่องน้ำตาลในเลือดนะคะเข้ามาซื้อของของแอนค่อนข้างเยอะเลยค่ะตัว Mind Kombucha ทีนี้ Mind Kombucha ตัวที่ไม่มีน้ำตาลเนี่ยเราจะมีแค่ 2-3 ตัวเองเนาะ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้แอนคิดว่าเฮ้ยทำยังไงที่เราอยากจะช่วยคนกลุ่มนี้ โอเค ผักเชียงดาค่ะเป็นผักที่มันขึ้นอยู่เยอะอยู่แล้วในภาคเหนือ แล้วก็ทีมของแอนเนี่ยค่ะกับตัวของเราเนี่ย original ตั้งอยู่ที่ภาคเหนือนะคะ ผักเชียงดาจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า gymnema หรือ gymnemic acid นะคะ ตัวนี้จะมีฤทธิ์ในการยับยั้งการดูดซึมน้ำตาลได้ตั้งแต่ในปากของเราเลย ซึ่งเป็นหลักวิทยาศาสตร์ทั่วไปเลย แล้วก็ปลอดภัยเราเลยเลือกตัวนี้ค่ะ ตัวไมคอมบูชาจิมเนมาเนี่ยค่ะมี 2 ตัวหลักๆเลยคือตัวคอมบูชาของเราอะนะคะ ซึ่งมีการหมักโดยชาเขียวกับชาดำหมักนาน 30 วัน แต่ว่าเราไม่ได้หมักเองคิดค้นสูตรเองนะคะ จากที่แอนเล่ามาข้างต้นก็เลยไปพบกับทางอาจารย์จี้ค่ะ ก็คือคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็พูดคุยกันว่าเราต้องการอะไรอาจารย์จี้ก็ช่วยพัฒนาสูตรขึ้นมาโดยการที่นำเอาผักเชียงดาเนี่ยค่ะเข้าไปหมักเลยในตั้งแต่ส่วนตอนเริ่มต้นในการหมักเพื่อให้ได้สารตัวนี้ออกมาด้วยในการหมักพร้อมกันเลยค่ะ เอาง่ายๆเลยนะคะ ไม้คอมบูชาจิมเนมาต่างจากคอมบูชาทั่วไปคือคอมบูชาทั่วไปก็คือคอมบูชาค่ะก็คือชาเขียวชาดำหรือชาอะไรก็ตามที่แต่ละคนเอามาหมักกันนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะต้องเลือกที่ปลอดภัยสะอาดได้รับการรับรองนะคะไม่งั้นอันตราย สำหรับตัวนี้แอนว่าเหมาะกับหนึ่งนะคะคือคนที่ต้องการจะควบคุมน้ำตาล คนที่มีการป่วยเป็นเบาหวานนะคะเพราะว่าเราก็มีการพัฒนาสูตรมาเพื่อให้ยับยั้งน้ำตาลได้ในการที่จะทานอาหารก็คือทานก่อนที่จะรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูงค่ะ เนื่องจากตัวนี้ค่ะเป็น เขาเรียกว่าไงนะคะเป็นวิถีธรรมชาติที่มีมานานแล้วนะคะไม่มีผลข้างเคียงอะไรค่ะก็คือเหมือนเอาชา2ตัวนี้มาหมักซึ่งเป็นวิธีการที่เขาเคยหมักอยู่แล้วของชาวจีนมาเป็นหลายๆพันปีแล้วค่ะ ไม่อยากใช้คำว่ายาเพราะว่าหนึ่งคือเราเป็นสมุนไพรเนอะแล้วเราอยากจะรักษาสุขภาพหรือดูแลสุขภาพแบบองค์รวมอยากให้ทุกอย่างมันมาจากธรรมชาติแล้วก็ร่างกายเราปรับไปได้เองค่ะซึ่งมันจะปลอดภัยในระยะยาวมากกว่าแล้วก็ไม่ได้มีสารเคมีส่วนของเราก็ไม่มีสารเคมีจริงๆค่ะ งานวิจัยที่เราทำต้องบอกว่าคอมบูชาจิมเนมาค่ะเราตั้งใจที่จะพัฒนาขึ้นมาโดยที่เราไปปรึกษากับทางอาจารย์ของคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะก็อาจารย์จี้แล้วก็ทีมอะค่ะก็ช่วยมาพัฒนาสูตรให้กับเราแล้วก็ ทำงานวิจัยขึ้นมาฉบับหนึ่ง เพื่อจะดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราต้องการอะไรสารที่ได้คืออย่างจริงไหมแล้วก็กระบวนการผลิตได้มาตรฐานค่ะก็มีการทดสอบทำทุกอย่างมากมายเลยกว่าจะได้ตัวนี้ออกมาค่ะ ต้องบอกว่าจิมเนมาเนี่ยนอกจากเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการดูดซึมน้ำตาลลดน้ำตาลแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือช่วยโดยองค์รวมค่ะเพราะตัวคอมบูชาเนี่ยมีประโยชน์มากอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระที่มากกว่าชาเขียวหรือชาดำทั่วไป5เท่าเพราะไปหมักนะคะรวมถึงตัวที่กระบวนการจากการหมักเนี่ยก็มีพวกกรดอินทรีย์ธรรมชาตินอกจากนั้นแล้วค่ะก็มีสารตัวนึงที่เรียกว่ากลูโคโรนิกนะคะซึ่งเป็นตัวที่ช่วยตับในการดีท็อกของเสียค่ะเพราะฉะนั้น จิมเนมาเนี่ยพูดถึงว่าครบเครื่องมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาลค่ะ แนะนำว่าให้ดื่มตอนท้องว่างนะคะอย่างตัวแอนเองก็จะดื่มตอนเช้านะคะวันละช็อตก็จะประมาณ 15 ml อะค่ะก่อนทานอาหารประมาณ1ถึงประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้หรือ15นาทีก็ได้ค่ะเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมันมีสารตัว gymnemic acid เนี่ยเข้าไปก่อนเพื่อยับยั้งการดูดซึมของน้ำตาลเข้าไปค่ะ แอนบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าจริงๆน้ำตาลเป็นตัวที่อันตรายมากเลยจากการที่ได้ พัฒนาตัวนี้นะคะก็ได้ความรู้จากอาจารย์ด้วยแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญมากมายว่าน้ำตาลจริงๆอันตรายและเป็นตัวที่ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเบาหวานโรคตับโรคไตต่างๆเนี่ยค่ะจุดเริ่มต้นของก็คือน้ำตาลเพราะฉะนั้นแอนมองว่า หันมาดูแลอย่างแรกคือควบคุมเรื่องน้ำตาลก่อนไม่มีอะไรที่จะดีขึ้นนอกจากเราดูแลเรื่องของอาหารที่จะเข้าไปค่ะให้น้ำตาลเนี่ยมันน้อยลงเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ถ้ามื้อไหนเราต้องการจะบล็อกน้ำตาลหรือว่าเราต้องการจะไม่ให้มันดูดซึมเยอะค่ะก็เลือกจิบไมคอมบูชาจิมเนมาทานก่อนก็ได้นะคะปลอดภัยแน่นอนค่ะเพราะไม่มีสารเคมีไม่มียาใดๆทั้งสิ้นค่ะอย่าลืมไปซื้อกันนะคะไมคอมบูชาจิมเนมาปกติขวดละ250 บาทตอนนี้มีโปรโมชั่น3ขวด500 บาทค่ะไปเลย